Can someone please tell me why my cat strictly likes to sleep on my neck?
บ้านไหนชอบเป็นแบบนี้บ้างคะ ในคลิปเนี่ยก็คือเป็นคลิปที่น้องแมวเนี่ยชอบมานอนพาดคอนะคะ หรือว่าไม่ใช่พาดแต่คอนะคะ อาจจะชอบมาแบบอิงแอบแนบชิดตัวเรานะคะ ความจริงแล้วแม้น้องแมวเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่แบบค่อนข้างอินดี้มีโลกส่วนตัวสูงนะคะ มีนิสัยที่จำเพาะเนี่ยที่ไม่เหมือนกับน้องหมานะคะ แต่ความจริงอ่ะน้องแมวก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งที่เขาต้องการความรักความอบอุ่นเหมือนกันนะคะ ในตอนเด็กๆเนี่ยน้องแมวก็จะโดนแม่แมวเนี่ยคาบตรงคอใช่ไหมคะ เพื่อเอาไปในที่ที่ปลอดภัยหรือว่าแม้แต่แม้กระทั่งการสั่งสอนก็ก็ตามนะคะ แบบนี้เนี่ยแมวเด็กเนี่ยก็อาจจะชอบให้แบบดึงตรงคอบ้าง เพื่อให้รู้สึกว่าเหมือนแม่เขาเนี่ยยังอยู่ด้วยหรือว่าได้รับความอบอุ่นนะคะ แต่ตรงคอเนี่ยทำไมในคลิปน้องแมวถึงชอบเนี่ยเพราะว่าตรงคอของเราเนี่ยก็จะมีความร้อนนะคะ แล้วก็เป็นแบบบริเวณที่เขามาอิงแนบชิดได้ในในแบบ position ที่แบบมันค่อนข้างจะสบายดีนะคะ แล้วก็มีความร้อนที่เขารู้สึกว่าอบอุ่นสบายใจอีกครั้งเนี่ยมันจะมีงานวิจัยที่เขาพิมพ์ออกมานะคะว่าบางทีเนี่ยน้องแมวเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามนุษย์ที่เลี้ยงเขามาเนี่ยก็เหมือนแม่เขาคนหนึ่งนะคะ ดังนั้นในคลิปนี้ก็คือเขาเนี่ยต้องการความรักความอบอุ่นจากเจ้าของนั่นเองค่ะ โดยการได้แนบชิดอิงกับเราในส่วนที่เขารู้สึกได้สัมผัสกับเรามากที่สุดค่ะ แล้วน้องแมวของเพื่อนๆล่ะคะ มีใครทำแบบนี้บ้างหรือว่าทำแบบไหนนอกจากมาอิงตรงคอ อิงตรงแขนอิงตรงตัวตอนเรานอนบ้าง คอมเมนต์บอกกันนะคะ